สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคนึงนิด ขาวเป็นใยค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับภาษา JavaScript ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับภาษา JavaScript กันก่อนค่ะ ภาษา JavaScript นะคะ ก็คือภาษาคอมพิวเตอร์สำหรับการเขียนโปรแกรมบนระบบอินเทอร์เน็ต ซึ่งใช้ในการสร้างและพัฒนาเว็บไซต์โปรแกรม ใช้ร่วมกับ HTML ค่ะ เพื่อตอบสนองผู้ใช้งานได้มากขึ้นค่ะ ค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่เขียนด้วยภาษา JavaScript นะคะ โค้ดในที่นี้ก็คือเป็นการคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ ทุกครั้งที่เราจะเริ่มเขียนโค้ดนะคะ จะต้องประกอบด้วยตัวเปิดเอกสารก็คือ doctype HTML ค่ะ แล้วก็จะประกอบด้วย HTML head title ค่ะ และด้านล่างนะคะก็จะเป็น body ค่ะ H1 ก็จะเป็นการคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู H1 ก็จะเป็นข้อความที่ไว้แสดงหน้าเพจค่ะ ส่วนสูตรที่เราจะใช้หาพื้นที่สี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเศษ1ส่วน2คูณความสูงของสี่เหลี่ยม คูณผลบวกของความยาวคู่ขนานค่ะ ความสูงของสี่เหลี่ยมนะคะ เราใช้เป็นคำสั่งผลบวกของความยาวคู่ขนาน โดยเราใช้เป็นคำสั่ง input type เท่ากับ text โดยใช้ height ในการรับค่าค่ะ ค่ะ ส่วนพื้นที่สี่เหลี่ยมที่คำนวณแล้วนะคะ ก็จะเป็น span id อันนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ก็จะเป็น span id เท่ากับ area ค่ะ ต่อไปจะเป็น script function show ค่ะ var num 1เราแทนค่าด้วยคำว่า height เพื่อแทนค่าความสูง var num 2เราแทนค่าด้วยคำว่า long เป็นการรับค่าผลบวกความยาวคู่ขนาน ส่วน var area เป็นตัวที่คำนวณแล้วหรือกำลังจะนำไปคำนวณค่ะ และเราจะปิดคำสั่งด้วยตัวสคริปต์ค่ะ